ความจนเป็นกรรมหรือไม่ ทำอย่างไรให้หลุดพ้นกรรมแห่งความจน หลายคนอยากรู้ว่าที่เราเกิดมาจน ทำเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักที เป็นกรรมหรือเปล่า แล้วเมื่อไหร่กรรมแบบนี้จะหมด จะตามไปจนชาติหน้าเลยไหม ทำไมบางคนขยันทำมาหากิน ทำงานกันไม่หยุดไม่หย่อนก็ไม่รวย ส่วนอีกคนก็ทำมาหากิน แต่กลับรวย ทั้งโชคช่วย ทั้งผู้คนส่งเสริม ขณะที่บางคนเกิดมาก็สุขสบาย ไม่ต้องดิ้นรนก็มีกินมีใช้ ไม่ต้องทำงานก็มีกินแบบสบายๆ ซึ่งสิ่งที่ทำให้แต่ละคนเกิดมาต่างกัน หรือทำงานแล้วได้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน ก็คือกรรมในอดีต และกรรมในปัจจุบันของแต่ละคนนั่นเอง ชะตากรรมในอดีตที่แต่ละคนถูกบุญทำกรรมแต่งมานั้น จะมาส่งผลกันในชาตินี้ ทำให้คนเราเกิดมายากดีมีจน บางคนก็สุขสบาย ไร้เรื่องทุกข์ร้อน บางคนก็ลำบากลำบน พิการ ปากกัดตีนถีบ สิ่งเหล่านี้คือกรรมเก่าจากอดีตที่ติดตัวมา เป็นสิ่งที่แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และอาจส่งผลกับอนาคตของเราในบางส่วนด้วย อีกส่วนก็คือกรรม ที่มีผลมาจากการกระทำในปัจจุบัน อนาคตจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับกรรมในส่วนนี้เป็นหลัก กรรมในอดีตเป็นกำหนดได้แค่บางอย่างเท่านั้น ชีวิตเราไม่ได้ถูกลิขิตมาแล้วทั้งนั้น แต่เราเองก็สามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วย ความจน กรรมรูปแบบหนึ่ง ความรวยที่มั่งคั่งและมั่นคงตั้งแต่เกิด มักมาจากการมีทานจิตยิ่งใหญ่สม่ำเสมอในอดีตชาติ ความจนก็เช่นกัน คนที่ยากจนแต่กำเนิด ทำอะไรก็ไม่ขึ้น เหนื่อยสายตัวแทบขาด ปากกัดตีนถีบ ก็มักมาจากเวรกรรมครั้งใหญ่ที่ทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ประกอบกับความคิดความอ่าน และกรรมในปัจจุบัน ที่ไม่ช่วยส่งเสริมให้หลุดพ้นไปจากความยากจนได้เสียที รู้แบบนี้แล้ว บางคนบอกว่า ตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำทั้งบุญ ทำทั้งทานแล้ว แต่ทำไมไม่เห็นถูกหวยรวยโชค หรือมีงานดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสียที นั่นก็เพราะสิ่งที่ทำนั้นยังไม่มาก และไม่ใช่การทำที่บริสุทธิ์ อย่าลืมว่าการทำบุญเยอะๆ ทำทานมากๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวย แต่มันคือการสะสมผลบุญที่จะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะการทำบุญทำทานที่ทำไว้ในชาตินี้ น้อยคนนักที่จะสามารถส่งผลบุญให้เห็นได้ทันที ยิ่งเป็นเรื่องของความรวยจน ยิ่งต้องอาศัยการสั่งสมบุญไปเรื่อยๆ และการทำงานอย่างหนักแบบเอาเป็นเอาตาย จึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินได้ ไม่อยากจนต้องหมั่นสะสมทานบารมี ไม่มีการทำบุญแบบไหนที่ทำให้รวยได้ในทันตา ทำเยอะไม่ได้หมายความว่าจะรวย ทำใหญ่ไม่ได้หมายความว่าจะมีชีวิตที่ดี สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คำตอบของการทำบุญ ตามหลักศาสนาไม่ได้สอน ให้ทำบุญเพื่อหวังสิ่งตอบแทน หวังรวยทั้งในชาติภพนี้และภพหน้า หรือหวังสิ่งอื่นใด เพราะบุญคือจิตใจที่ดีงาม ที่เป็นกุศล และจุดประสงค์หลักของการทำบุญ ก็เพื่อขัดเกลาจิตใจ ลดความโลภ โกรธ หลง ทำให้จิตใจปลอดโปร่งสบาย ถ้าอยากทำบุญเพื่อหวังจะสุขสบายในอนาคตข้างหน้า จะบั้นปลายชีวิตหรือชาติภพหน้าก็ตาม ก็ต้องทำแบบสม่ำเสมอ สะสมไปเรื่อยๆ เหมือนการหยอดกระปุก จะน้อยหรือมากก็ไม่ต้องคิด จะเพื่ออะไรไม่ต้องนึกถึง แค่ทำความดี และสะสมบุญไปเรื่อยๆ เมื่อถึงวันหนึ่ง บุญเหล่านั้นก็จะทำหน้าที่ของมันเอง 7 ผลของกรรมที่ทำให้คนรวยแตกต่างกัน เลือกรวยแบบไหนดี 7 วิธีสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยที่แตกต่างกัน ชีวิตลิขิตได้ด้วยมือเราเอง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน ต่อไปนี้เป็นเหตุที่ส่งผลให้ผู้คนมีที่มาของความร่ำรวย ที่ไม่เหมือนกัน7แบบ ที่คุณหรือใครๆควรรู้ไว้ จะได้เลือกตามที่ใจชอบ ผลแห่งการให้ ส่งผลตามลำดับผู้รับดังนี้ 1. ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน พึงหวังผลร้อยเท่า 2. ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีล พึงหวังผลพันเท่า 3. ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีล พึงหวังผลแสนเท่า 4. ให้ทานในบุคคลนอกศาสนา ผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม พึงหวังผลแสนโกฏเท่า 5. ให้ทานในผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง พึงหวังผลอันนับประมาณไม่ได้ และการทำบุญกับผู้ที่มีความบริสุทธิ์สะอาดยิ่งขึ้น ก็ยิ่งนับผลไม่ได้ แต่การทำบุญโดยเฉพาะเจาะจงบุคคล ก็ได้ผลบุญน้อยกว่าการถวายไม่เฉพาะเจาะจง ที่เรียกว่าสังฆทานอีกด้วย ผลของกรรมที่ทำให้คนรวยด้วยวิธีที่แตกต่างกัน แม้จะเป็นบุคคลร่ำรวยเหมือนเหมือนกัน แต่คนรวยก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สิน แตกต่างกันออกไปมาก บางทีชัดมากจนเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นความบังเอิญ ขอจำแนกเป็นหลักๆ ตามที่สงสัยกันทั่วไปดังนี้ 1. ความรวยแบบได้มาอย่างที่คาดคิด บางคนที่ได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดในวงการธุรกิจการเงิน เพราะเป็นผู้มีสายตาแหลมคม ราวกับมีตาทิพย์รู้อนาคต พยากรณ์ถูกไปหมดว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร พลิกผันแค่ไหน ทำให้ลงทุนแบบไม่เคยพลาด เป็นผู้ชนะตลอดกาลในเกมการเก็งกำไร ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการอยู่ใกล้ผู้ทรงคุณเช่นนักบวช ในลัทธิหรือศาสนาที่เพียรทำความดี มีใจพยายามพรากจากกาม แล้วเมื่อท่านขอให้ตามที่ท่านขอ หรือบางทีก็มีใจนึกครึ้ม ท่านขอแค่10แต่เกิดอยากให้เป็นร้อยเป็นพัน อย่างนี้ผลยิ่งไพบูลย์ คือเก็งกำไรไว้ประมาณหนึ่ง ผลออกมากลับท่วมท้นจนขนลุก หากทำทานแบบใจใหญ่เป็นครั้งครั้ง ก็ได้ประหลาดใจเป็นครั้งครั้ง หากใจใหญ่อยู่เสมอ ก็ได้ผลเสมอเสมอ ส่วนพวกที่อยู่ใกล้นักบวชดีๆแล้ว ไม่เคยให้ตามที่พวกท่านขอ ก็มักทำมาค้าขายไม่ค่อยขึ้น คิดอะไรสมเหตุสมผลแค่ไหน ก็ไม่ได้อย่างใจนึกสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นยังมีความรวยแบบปานกลาง หรือค่อนข้างสูง ที่ได้มาจากการเป็นลูกจ้าง ที่กินเงินเดือนประจำสม่ำเสมอ ความรวยประเภทนี้เป็นผลมาจากการให้ทานอย่างสม่ำเสมอ หากเป็นทานในสัตว์หรือผู้ต่ำต้อย บุญจะส่งให้ได้งานดีพอควร แต่หากเป็นทานให้นักบวชผู้ทรงศีล บุญจะส่งให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูง ต่อให้การศึกษาต่ำ ก็ได้เงินเดือนดีๆ สูงเกินระดับเฉลี่ยไปมาก 2. ความรวยที่ไม่อาจพยากรณ์ความแน่นอน บางคนเจอกับเหตุการณ์ท่าดีทีเหลวเป็นประจำ นึกว่าจะได้กลับไม่ได้ ไม่นึกว่าจะได้กลับได้ ขณะที่ว่าแน่ๆ เช่นฝ่ายการตลาดของบางบริษัท วางแผนอย่างดิบดี ใช้ทุนรอนใช้เวลาวิจัย ใช้กำลังคนมากมาย แต่ท้ายที่สุดกลับต้องงุนงงกับพฤติกรรมของผู้บริโภคตัวจริง ว่าเหตุใดจึงไม่เหมือนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยเอาเลย พูดง่ายๆ พอสินค้าออกวางตลาดจริง เจ๊งไม่เป็นท่า ทั้งที่ตอนทดลองกับกลุ่มผู้บริโภคตัวอย่าง แล้วชอบใจกันมากมาย แต่บางทีนึกว่าทำสินค้าขัดตาทับไปพลางๆ ลงทุนน้อย ไม่หวังกำไรตอบแทนมาก กลับมีใครต่อใคร แห่ซื้อกันล้นหลาม ชนิดมืดฟ้ามัวดิน ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการเป็นนิสัยไม่อยู่กับร่องกับรอย โดยเฉพาะเกี่ยวกับความคิดให้ทาน บางทีหลอกให้คนเขารอเก้อ เล่นเสียอย่างนั้น บางทีโลเลกลับไปกลับมา เดี๋ยวอยากให้ เดี๋ยวไม่อยากให้ บางทีนึกอยากให้ดีใจ หรือประหลาดใจ ก็เทกระเป๋าให้แทบเกลี้ยง บางทีก็สำนึกเห็นขึ้นมาว่า ไม่ควรผิดคำพูดกับคนอื่น ความคิดที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่อาจพยากรณ์ได้นี้ ส่งผลชัดในชาติที่ผลทานงอกเงย หรือในชาติที่เป็นพ่อค้า ผลกำไรตอบแทนเอาแน่เอานอนไม่ได้ ส่วนความรวยที่แน่นอน และสามารถพยากรณ์ได้ จะมาจากการทำทานแบบพูดคำไหนคำนั้น หรือกระทั่งคิดอย่างไรทำตามนั้น ซื่อสัตย์แม้กระทั่งกับความคิดของตัวเอง อย่าต้องกล่าวถึงเมื่อให้สัญญากับผู้อื่นไว้ 3. ความรวยที่ได้มายาก บางคนต้องลำบากมากกว่าจะรวยได้ เรียกว่าหืดจับ หรือรอจนแก่กว่าจะได้ลิ้มรสของความมานะพยายามทั้งชีวิต ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการขยันทำงาน หมั่นเก็บออม และมีสติปัญญาเพียงปานกลาง หรือเล็กน้อยในการทำงาน แต่อดีตชาติเคยเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ค่อยทำบุญสุนทาน กว่าจะทำแต่ละทียากเย็นแสนเข็ญ อาจทำเพราะเสียไม่ได้ที่โดนคนตื้อ หรืออาจทำเพราะสงสารใครจับใจจริงๆ แต่ขอให้เข้าใจด้วยว่า ถ้าเคยถึงขั้นตระหนี่ระดับพาล ดีแต่กีดขวางญาติพี่น้องที่อยากทำทาน พูดจาถากถางให้คนเขาเสียกำลังใจได้ลงคอ อันนี้ไม่ใช่แค่ยากที่จะรวย แต่จะเข้าขั้นเกิดมายากจนข้นแค้น หาเสื้อผ้าและเครื่องอยู่ได้ลำบาก หาความสนุกสนานบันเทิงเริงใจได้ยาก พูดง่ายๆว่า ถ้าโชคดีเป็นมนุษย์ ก็ต้องระเห็จไปอยู่แถวแถวเอธิโอเปียโน่น หรือถึงมีสิทธิ์เกิดในแดนศิวิไลก็อาจต้องเดินเท้าเปล่าอยู่ริมถนนเป็นส่วนใหญ่ 4. ความรวยที่ต้องเกลือกกลั้วกับธุรกิจเลวร้ายหรือคนร้ายๆ บางคนร่ำรวยมากก็จริง แต่ทั้งชีวิตไม่ค่อยเป็นสุขกับเงินทองข้าวของที่มี เพราะมัวแต่เกรงใจ ต้องคอยระแวดระวัง ว่าอาจถูกลอบสังหารได้ทุกเมื่อ ทั้งจากคู่แข่งที่เป็นมาเฟีย หรือกระทั่งคนใกล้ชิดที่อาจเป็นหอกข้างแคร่ เขาอาจเกิดมาท่ามกลางธุรกิจสกปรก เช่นค้าอาวุธ ค้าสุรา ค้ายาพิษ ค้าชีวิตสัตว์หรือมนุษย์ ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการที่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสกปรกเทือกเดียวกันมาก่อน เมื่อใช้กรรมในอบายภูมิแล้ว ยังพอมีบุญมาเกิดใหม่ในภพมนุษย์ ก็จะต้องเวียนว่ายในวงจรอุบาทเดิม แบบนี้ไปไหนไม่รอด เป็นที่น่าสังเกตว่า คนในแวดวงธุรกิจที่แปดเปื้อนมลทินนั้น ไม่ใช่ว่ามีจิตใจเลวร้าย ขาดสำนึกผิดชอบชั่วดี เหมือนผู้ร้ายในหนังเสมอไป ตรงข้าม บางคนชอบทำบุญ และมีใจดิ้นรน อยากเป็นคนดีในสังคมอย่างมาก บางคนพยายามช่วยเหลือสังคม ทำบุญสร้างวัดวาอารามใหญ่โต เป็นการชดเชยความรู้สึกด้านลบ ที่ทำอาชีพอันเป็นบาป ผลบุญที่เขาทำในระหว่างมือเปื้อนบาปนั้น ส่งผลให้ร่ำรวยในชาติต่อๆมา แต่มีข้อแม้ว่าต้องไปอยู่ท่ามกลางธุรกิจดิบๆเถื่อนๆร่ำไป อีกประการหนึ่ง ความรวยชนิดนี้อาจเป็นผลมาจากการให้ทานที่ไม่บริสุทธิ์ กล่าวคือ ของที่ได้มาให้ทานหรือถวายสังฆทานนั้น ได้มาโดยไม่สุจริต อย่างเช่นตำนานโรบินฮูดปล้นทรัพย์คนรวยมาแจกจ่ายคนจน อะไรทำนองนั้น 5. ความรวยที่ได้มาแบบลาภลอย บางคนเกิดมายากจน แต่มักมีลาภลอยประเภทซื้อหวย หรืออยู่เฉยๆก็มีคนตกรางวัลให้ ด้วยเหตุเพียงทำดีเล็กๆน้อยๆ แล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ หรือบังเอิญเข้าตากรรมการอย่างไม่คาดฝัน ความรวยชนิดนี้มาจากการให้ทานแบบไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน เดินไปเจอขอทานในต่างถิ่น ก็คิดอยากให้เศษสตางค์ หรือเดินทางกลางป่า พบพระธุดงค์ถึงกับนำอาหารที่เตรียมมา เพื่อตนเองถวายท่านหมด แบบไม่เสียดาย ทานชนิดนี้เป็นการให้แบบส่งผลลาภลอยให้คนอื่น จึงสะท้อนกลับมาเป็นลาภลอยไม่คาดฝันเช่นกัน ชาวบ้านป่าที่อาศัยอยู่ในเขตพระธุดงค์โคจรเป็นระยะระยะ มักได้ทำบุญประเภทนี้ คือร้อยวันพันปี อาจไม่ค่อยชอบทำบุญทำทาน หรือขาดโอกาสทำบุญทำทาน แต่ปะเหมาะเคราะห์ดี เกิดเจอพระธุดงค์ท่านผ่านทางมา แล้วมีใจปลาบปลื้มยินดี ขนข้าวของที่มีติดตัวให้ท่านมากที่สุด เท่าที่จะมากได้ หากเผอิญพระธุดงค์ท่านเป็นผู้สำเร็จธรรม ก็มักได้ผลเป็นลาภลอยก้อนใหญ่ เช่นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เฉพาะกรณีชาวบ้านป่าทำบุญกับพระธุดงค์นี้ หากเห็นพระแล้วเกิดจิตคิดเลื่อมใส อยากทำทานทันที ก็มักได้ลาภลอยตั้งแต่ต้นวัย และเป็นลาภใหญ่ หากเห็นแล้วคิดชั่งใจอยู่เล็กน้อย ว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดีนั้น จากการถวาย ก็มักได้ลาภลอยประมาณกลางวัย และเป็นลาภปานกลาง แต่หากเห็นแล้วชั่งใจอยู่นานว่าจะเอาอย่างไรกับพระรูปนี้ จากนั้นจึงถวาย ก็มักได้ลาภลอยเอาปลายชีวิต และเป็นลาภเล็กน้อย 6. ความรวยที่ทำให้กลายเป็นโรคไม่รู้จักพอ หลายคนรวยก็แล้ว ประสบความสำเร็จทางธุรกิจสม่ำเสมอก็แล้ว จับอะไรเป็นทองไปหมดก็แล้ว แต่ยังไม่อิ่มไม่พอ เป็นทุกข์ทางใจอยู่ไม่ขาด กลัวมีจะหมด กลัวธุรกิจไม่ทำเงินเพิ่ม กลัวความล้มเหลวในอนาคต ในหมู่เศรษฐีจะมีโรคทางใจชนิดนี้อยู่เป็นปกติ แต่คนฐานะต่ำกว่าจะคาดกันไม่ถึงว่าอย่างนี้ก็มีด้วย ความรวยที่เป็นเหตุแห่งโรคทางใจนี้ เป็นผลมาจากกรรมทั้งปัจจุบันและอดีต ว่ากันเรื่องกรรมในปัจจุบันก่อน ตั้งตนจากความโลภธรรมดาธรรมดา คือใจคนเราส่วนใหญ่มักละโมบเกินตัว อยากมีเกินกว่าที่มีอยู่ เป็นปกติกันทั้งนั้น จากกฎธรรมดาข้อนี้จะเป็นคำตอบว่าทำไมมีแล้วไม่รู้จักพอเสียที ต่อให้ครองโลกทั้งใบ ก็อยากได้ดาวอังคารไว้ในมืออีกสักดวง ว่ากันเรื่องกรรมในอดีตชาติ ได้แก่ทานที่เจตนาหวังผลกำไรตอบแทน หรือเจือด้วยความคิดแข่งแย่งชิงดี หรือเจือด้วยความอยากเอาหน้า พูดรวบรัดสั้นๆได้ว่า ถ้าให้ทานบนพื้นฐานของความโลภเป็นประจำ ก็จะทำให้รวยจริง แต่ได้โรคทางใจพกพามาเป็นของแถมด้วย บางคนรวยแล้วไม่เป็นสุข เพราะมีเหตุที่น่าเห็นใจ คือสมบัติพัสถานมักไม่ค่อยอยู่ดี ต้องมีอันเป็นไปต่างๆ ก่อนการอันควรเสมอๆ ด้วยเหตุอันสุดวิสัย ควบคุมป้องกันไม่ได้ ความรวยที่มีทรัพย์สินสำคัญสำคัญ ถึงความวิบัตินั้น มาจากการที่เคยลักทรัพย์มาก่อน ถ้าเคยลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆ ทรัพย์สินก็จะประสบความวิบัติเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าลักทรัพย์แบบที่ทำให้เจ้าของเดือดเนื้อร้อนใจ ทรัพย์สินก็จะประสบความวิบัติอย่างมโหฬาร 7. ความรวยที่ถึงความหายนะด้วยอุบัติภัยต่างๆ สำหรับคนรวยที่รวยทีไรแทบหายนะด้วยอุบัติภัยทุกที ควรสันนิษฐานว่าเคยปล้นครั้งใหญ่มาก่อน อาจในรูปของการปล้นชาติ อย่างที่เราเรียนกันในประวัติศาสตร์ หรืออาจในรูปของการเคยยักยอกทรัพย์ของวัด เพราะกรรมที่ทำกับประชาชน หรือกับวัดนั้น เวลาผลิตผลแล้วจะหนักหน่วงและร้อนแรงมาก ให้ผลยืดเยื้อราวกับไม่มีวันสิ้นสุด นับเป็นเรื่องน่าเสียดาย เพราะที่รวยได้นั้น ต้องอาศัยเหตุปัจจัยประกอบกันหลายอย่าง เมื่อเกิดในชาติที่จำไม่ได้ว่า เคยฉ้อโกงประชาชน หรือยักยอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ย่อมงงงันทดท้อว่า เหตุใดทรัพย์ที่หามาได้ จึงไม่อาจตั้งอยู่นาน